สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง อันนี้เขาสิเอิ้นเป็นอ่างพุทธอุทยาน และก็สิมีความน่าสนใจนั่นก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่บ่เคยมาก็สามารถมาเที่ยวพักผ่อนได้ครับข้างหน้านะครับพี่น้องจะเป็นไฮไลท์เข้ามาง่ายๆครับก็สิมีหอแคน หอแคนอยู่นี่ครับพี่น้อง แล้วก็สิมีทางเข้ามาเลย และทุกวันวันจันทร์นะครับพี่น้องก็สิมีตลาดนัด ให้พี่น้องมาจับจ่ายใช้สอยได้ และก็บริเวณโดยรอบครับพี่น้อง อากาศดีครับ เพราะว่ามันเป็นเพิ่งฝนตกไปใหม่ๆครับพี่น้อง น้ำก็เพิ่งขึ้น ก็สิมีคนมาหาปลาปะปายครับ นี่ถือว่าน้ำขึ้นหลายเติบครับพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมมานี่น้ำบ่หลายปานนี้ซ้ำ นี่คือว่าน้ำขึ้นหลายแรงบรรยากาศดีอยู่เด้อครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเลย บรรยากาศดีฝั่งนี้สิเป็นอ่างน้ำหมดเลยครับพี่น้องฝั่งนี้สิเป็นอ่างน้ำหมดเลย เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ครับพี่น้อง น้ำขึ้นสูงแรงครับหม้องนี้สิแนมเห็นได้ชัดแรงว่าน้ำขึ้นหลังอย่างหลายเลย และจุดนี้ก็สิมี อาจจะเป็นหอพักหรือว่าเป็นห้องน้ำนี่ครับหม้องนี้นะครับ มื้อปกติก็บ่ค่อยมีคนมาดอกครับ แต่มื้อนี้ก็พาพามาเบิ่งภาพบรรยากาศ ว่ามันเป็นจั่งใดมีหยังแหน่อยู่นี่ อากาศดีครับพี่น้อง ครับ ภาพบรรยากาศโดยรวม น้ำก็มี ก็มีคนมาหาปลาเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้น้ำถือว่าน้ำขึ้นหลาย แล้วก็น้ำเลิก เลิกแรงครับ อากาศกำลังดี นี่เวลาก็ประมาณบ่ายสี่โมงถึงบ่ายห้าโมงครับพี่น้อง คันแม่นหน้าแล้งนี่น้ำสิบกลงไป เราก็สิสามารถย่างเข้าไปข้างล่างได้ครับพี่น้อง มันสิย่างไปหาปลาได้ น้ำก็สิมีแค่จุดหม้องจุดนั้นจุดเดียวหม้องนี้สิเลิกแรงกว่าหมู่ แต่ว่าสำหรับคนในพื้นที่เขาเจ้าก็มาหาปลา หาปูหาปลาทำมาหากินเป็นเรื่องปกติครับ เขาเจ้าอยู่จนชินเบิดแล้วครับพี่น้อง อากาศดี แล้วก็สิแนมไปไกลๆพู้นครับพี่น้อง ก็สิมีเขาเจ้าหาปลาอยู่ เดี๋ยวก็สิซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง พู้นเขาเจ้าหาปลาอยู่ไกลๆพู้น ส่วนมากก็สิเป็นคนในพื้นที่ครับพี่น้อง เขาเจ้ารู้ว่าหม้องใดน้ำเลิกน้ำตื้น หน้าใดกับยามใดหาปลาได้หาปลาบ่ได้ คนในพื้นที่เขาเจ้าสิรู้ คันแม่นเราตรงไปก็สิเข้าในตัวเมืองครับพี่น้อง บรรยากาศดีน้ำลึก แต่กี้ก็สิมี อยู่ไกลไกลพู้นครับ เกาะคิชฌกูฏ แต่ว่ามันต้องเข้าฝั่งทางพู้นครับพี่น้อง มันสิมีทางทางเข้าอยู่พู้นล่ะครับ ทางบ้านคำไหลมั้งคิดว่า เพราะว่าเห็นป้ายขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับสิพามาเบิ่งอยู่ เพราะว่าเกาะคิชฌกูฏนี่ก็เป็นที่น่าสนใจอยู่ครับ เพราะว่าก็สิเป็นจั่งใดล่ะ ผมเคยไปเทื่อหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง เราก็สิสามารถย่างข้ามสะพานไม้ไปได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับพี่น้อง สะพานมันได้ขาดไปเบิดแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวปานใด ก็เลยกลายเป็นว่า เขาเจ้า มันถูกลมถูกหยังแหน่นะครับพี่น้อง สะพานมันเลยขาด ก็ถือว่ามื้อนี้ก็สิมามีมีคนมาอยู่ประปรายครับพี่น้อง หลาย ก็ต้องเป็นคนในพื้นที่ ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่แหละครับพี่น้อง ก็อากาศดีสำหรับผู้ใดมาพักผ่อน มาหยุดพักรถก็ได้ครับพี่น้อง ก็สิมีลาน ลานกว้าง มันก็สิเข้าได้ทั้งสองฝั่งครับพี่น้อง ฝั่งข้างหน้าก็สิมีอีก ผมย่างไปบ่ทันสุดอยู่ ฝั่งทางนี้ก็ถือว่าเลิกอยู่ ไกลแนมเห็นไกล หว่างหั้นก็เห็นพ่อเลามาหาปลาครับพี่น้องก็ได้หลายอยู่ เขาเจ้าก็มาหาปลาตลอดครับพี่น้อง นั่นก็สิเป็นอุปกรณ์เขาเจ้าหาปลาครับพี่น้อง รูปร่าง เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ เอิ้นจั่นบ่เนาะ นะครับ มันสิเป็นลังไม้ คิดว่า ครับ ก็สิมีคนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง อากาศก็กำลังเย็นสบาย ช่วงสี่โมงห้าโมงแลง คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ลางเทื่อเขาเจ้าก็มาพักรถ พักหยัง พี่น้อง แนมเห็นเป็นขวดลอยอยู่บ่แม่นว่าหยังเดะ ป้อมเขาเจ้ามาใส่ปลาครับพี่น้อง บ่นี่ โอ้มี มีกันนั่งอยู่นี่พี่ ครับพี่น้อง เขาเจ้ามาหาปลาหาหยังอยู่ข้างทาง เขาเจ้าสิหาไปนำฝั่ง เพราะปลามันก็อยู่นำฝั่ง แต่ว่ามันก็สิรกแหน่ แต่ว่ามันก็สิมีพอ พอมีทางลงอยู่ครับพี่น้อง นี่หม้องนี้ก็สิเป็นทางลง นี่ครับ นี่ครับ เป็นทางลง นี่ครับ ก็สิมีเรือก็เรือเขาเจ้าไว้นี่ มีฮอดเรือ เรือเก่าครับพี่น้อง น้ำเลิก ช่วงนี้น้ำขึ้นครับ ครับพี่น้อง ก็สิเป็นเรือ นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันขึ้นนำ คนในพื้นที่เขาเจ้าสิรู้ดีว่า หม้องใดจุดใด ลงไปหาปลาหาปูหาปลาได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เสียดายมาบ่พ้อ บ่พ้อชาวบ้านในพื้นที่นะครับหาปลา เสียดายอยู่ นี่ครับ ก็สิมีทั้งเรือเก่าเรือใหม่ น้ำลึกครับ ตะกี้ผมมาอยู่หม่องนี้เป็นลานหญ้าเบิดเด้อครับพี่น้อง บ้านที่น้ำมันขึ้นมานะขึ้นมาจนสุดนี่เลย เพราะว่าอ่างหม่องนี้ก็คือว่าเป็นจุดรับน้ำอยู่จังหวัดอำนาจเจริญเลยก็ว่าได้ครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมาเนี่ยเขาเจ้าจะรู้จักดีนะครับ นี่แหละครับภาพบรรยากาศ เพิ่นกำลังลงไปหาปลานะครับ เพิ่นกำลังลงไปหาปลา คิดว่าน่าจะได้ปลาตัวใหญ่อยู่ นี่แหละครับ วิธีการทำมาหากินอยู่ตามบ้านนอกเราหาอยู่หากินตามบ้านนอกก็หาปลานี่แหละครับ ได้หลายก็ไปขาย หาส่ำพออยู่พอกินไว้ก่อนนะครับ พอมันเตรียมพร้อมหาเรือแล้วครับ <laughs> เห็นบ่ครับพี่น้อง พ่อมันจะไปหาปลาแล้ว อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มีดากมีเรือแน่ๆต้องมีเรือครับพี่น้อง จะไปหากินได้ เพราะว่ามีแต่น้ำนะครับ ไปละ นี่แหละครับชีวิตอยู่บ้านนอกเรา นี่เพิ่นก็มาหายิงปลากันครับพี่น้อง เพิ่นมาหายิงปลา บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้ แต่ว่าน่าจะได้อยู่ เพิ่นเล็งไว้แล้ว นี่ครับ ไปเรื่อยพายเรือไปเรื่อย เพิ่นก็สิมีอุปกรณ์ของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง
บ่เอ้ยแปลกได้ปีนี้อยากเงียบอยู่
เงียบ
เออ
มิดจัดเลย ปลานิลปลาเนินก็บ่มี
โอ้เห็นปัวเห็นปลาเลย ปลาน้อยคือกัน
บ่เข้าปานใดติ
โอ้ใส่โม่งสองสามปากสองสามตัว
เพิ่นกำลังพายเรือไปหาปลาครับพี่น้อง
ได้อยู่วงหนึ่งได้ปลากดใหญ่ตัวหนึ่ง
นี่
นี่
ถือกหยังครับ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดเกียง
นี่แหละครับ
เกือบโลอยู่
วิถีชาวไร่ชาวนาครับพี่น้อง หาปลาได้หลายก็ไปขาย <laughs> นี่เพิ่นก็มาจอบปลาคือกันครับพี่น้อง ต่อไปนี้มีเครื่องมือเป็นแนวยิงเอา มีหลายอยู่ครับพี่น้องเพิ่นมาหาปลา เพิ่นรู้ว่าหม้องใดปลามันขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องสถานที่อยู่ฝั่งทางพู้นครับพี่น้อง สิมีเป็นอะไรในคลิปต่อไปครับพี่น้องที่จะพาไปเบิ่งอยู่ ที่เขาเรียกว่าเกาะคิชฌกูฏแต่ว่าบ่ฮู้ตอนนี้สิมีน้ำหลายบ่ต้องลองไปถามเบิ่งก่อนว่ามันสิมันสิสามารถลงไปได้บ่ถ้าเบิ่งในคลิปหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ